ครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ฝนตกครับพี่น้องเด้อ ฝนมืดตึบ ตกเบิดคืนเลยครับ ไงมันสิมาอีกอยู่ ปกคลุมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกงามๆมาฝากครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับมื้อนี้เด้อ ผู้ใดพลาดคลิปก่อนๆก็รับชมเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมว่าห้ามพลาดเลย แม่สดลูกสวยครับพี่น้องเด้อ ลูก 2-3 เดือนครับ ลูกสาวพริกแดงเด้อครับ อังบ่มีใบมีหลอดเด้อครับ เบิ่งต้นโตมันโลดครับ บือลึงดำแต้มลางย้อนโอนโตนครับพี่น้อง ได้เครื่องดำเครื่องโบดครับ อยากมีลายอยากน้อยรอข้อด้วยครับ บอยอุบลครับ กำลังงามเลยครับ สวยครับ หลังแตกมาหญ้าครับ ลูก 2-3 เดือนครับพี่น้อง มีขวัญอยู่หม่องนั่งทับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแม่ครับ แม่ความสูง 140 บวกลบครับ งัวลูกแรกได้โสดพี่น้อง งัวก็ 2 ปี 3 ปีได้ลูกแรกนะครับ เหนียวไปเลี้ยงพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้ 19,999 ครับนี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งแม่ครับ หูดำเต็มใบครับพี่น้องเด้อ เบือลึงดำไต้ลางย้อนโอนโตนครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องเด้อ เบิ่ง นมซีบ่มีติ่งครับพี่น้อง เบิ่งหน้างามครับ หน้าดำหน้ามุมบักตาล หูโบด รับประกันแข้งขาให้ 15 มื้อครับพี่น้อง เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง บ่มีสีมีเงิน งามๆครับพี่น้อง นี่คือที่เด็ดเลยครับ สุดยอดเลย ซื้อเฮียนได้ซ่านนี่ครับ เบิ่งโลดครับ งามครับ หางกะลามเลย คอเขาลงมาฮอดเล็บน้อย เครื่องดำปื้อๆครับ สิใหญ่ไปหนาเด้อครับ ตกลูกสองลูกสามนี่ 150 เลยครับ งัวแม่นี่ครับ เบิ่งลูกสาวแล้วครับ หาแม่จั่งซี้ไปไว้พี่น้อง แม่ใดมันส่งลูกดีๆ น้ำนมดีจั่งซี้ครับ แม่นตัวอื่นก็บ่ผิดหวังครับ ของครับ เอาใหม่ก็บ่ผิดหวังครับ นี่ กินหญ้าดีดี งอบๆดีๆพี่น้องนะ งามครับ ผมว่ามันคักเลยล่ะ งัวน้อยตัวนี้ครับ ลูกสาวพริกแดงครับ HK581 ครับพี่น้องนะ คุณแม่ครับ เบิ่งเนี่ย กินหญ้างอบๆบ่ห่วงแม่ไหมพี่น้องเลย โอ้ เบิ่งในช่วงล่างรอสะดือรอพวงนมนี่ย้อนโอนต้นพี่น้องเอ้ย กำลังแตก หนังดีครับ นี่ด่วนๆเลยครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ 29,999 ครับ ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเด้อ นี่งามๆครับพี่น้อง เบิ่งเลย เบิ่งมุมทางนี้ครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดครับ นี่ ฟ้าวๆเลยครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่ยาวครับผม ครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยครับ ครับผม ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ